สวัสดีค่ะมารับชมทันข่าวเวลา เก้านาฬิกากับพนิดาเขื่อนจินดาค่ะนายกรัฐมนตรีสั่งการทุกกระทรวงเดินหน้าข้อตกลงขับเคลื่อนความร่วมมือกับจีนในทุกมิติอย่างต่อเนื่องหลังตามเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศจีนอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายน นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า นายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีว่าสืบเนื่องจากที่นายกรัฐมนตรีตามเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายนตามคำทูลเชิญของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนายกรัฐมนตรีจึงสั่งการให้กระทรวงต่างๆที่ได้ลงนามกรอบความร่วมมือกับจีนไปแล้วหรือที่กำลังจะลงนามทำความตกลงในอนาคตให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนความสัมพันธ์และความร่วมมือในทุกมิติอย่างต่อเนื่องเช่นการอำนวยความสะดวกทางด้านการค้าการตรวจสอบสินค้าการขนส่งการดึงดูดการค้าการลงทุนเพื่อประโยชน์สูงสุดต่อประเทศและประชาชน และตามที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้แจ้งความประสงค์จะซื้อข้าวจากไทย ห้าแสน ตันขอให้กระทรวงพาณิชย์เร่งทำความตกลงรายละเอียดในการส่งมอบข้าวให้กับฝ่ายจีนโดยเร็วรวมทั้งขอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมสต็อกข้าวที่มีคุณภาพตามมาตรฐานที่จีนต้องการไว้ให้พร้อมสำหรับการส่งออกด้วยนอกจากนี้มอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมการประชุมผู้นำกรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้างซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้ที่กรุงเทพ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติและหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่สามเดินหน้าปฏิบัติงานเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่บ้านสายโทสิบใต้ตำบลสายตะกูอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครอบคลุมพื้นที่ปฏิบัติการจำนวนสอง sector ในส่วนของ sector หนึ่งซึ่งมีพื้นที่กว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ตารางเมตรการตรวจสอบทางเทคนิคล่าสุดพบพื้นที่ปลอดภัยเพิ่ม สี่พันเก้าร้อยแปดสิบแปด ตารางเมตรคิดเป็น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยไม่พบทุ่นระเบิดเช่นเดียวกับ sector สองขนาดกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ตารางเมตรตรวจพบพื้นที่ปลอดภัยเพิ่ม สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ตารางเมตรคิดเป็น สองจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยไม่พบ ขออภัยค่ะโดยไม่พบวัตถุระเบิดเช่นกันสำหรับการปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา sector หนึ่ง เคลียร์พื้นที่ปลอดภัยแล้วรวม ห้าหมื่นส มพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตารางเมตร หรือ ยี่สิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ คงเหลือพื้นที่ต้องสงสัย ยืนยันว่ามีทุ่นระเบิดอีกกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ตารางเมตร ขณะที่ sector สอง เคลียร์พื้นที่ปลอดภัยแล้ว ห้าหมื่นแปดร้อยสี่สิบแปด ตารางเมตร คิดเป็น ยี่สิบแปดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ และยังเหลือพื้นที่ต้องสงสัยกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ตารางเมตรเช่นกัน พลตำรวจตรีธวัชวงศ์สง่า รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เป็นประธานประชุมบริหารจราจร ขับเคลื่อนมาตรการเข้ม เริ่ม หนึ่ง ธันวาคมนี้ รับเทศกาลปีใหม่ พร้อมเตรียมบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด ใช้ข้อมูลจากระบบ พี อาร์ เอส วิเคราะห์จุดเสี่ยง จุดเกิดอุบัติเหตุ และพฤติกรรมฝ่าฝืนใน สิบ ข้อหาหลัก พร้อมเพิ่มการตรวจในพื้นที่ที่มีการกระทำผิด และเกิดอุบัติเหตุสูงขณะเดียวกันจะจัดกำลังในจุดสำคัญช่วงเร่งด่วน สำรวจพื้นที่น้ำท่วม รถติด ปรับช่องทางเดินรถ และจัดชุดเคลื่อนที่เร็ว ดูแลเหตุฉุกเฉิน พร้อมประชาสัมพันธ์เส้นทางเลี่ยงเมื่อมีงานเฉลิมฉลอง ด้านมลพิษจะร่วมกรมการขนส่งทางบก ตั้งจุดตรวจควันดำ เสียงดัง หากพบผิดกฎหมายจะดำเนินคดีทันที และอาจสั่งระงับใช้รถชั่วคราวตลอดช่วงเทศ ตลอดช่วงเทศกาลปีใหม่ ทั้งนี้ขอความร่วมมือประชาชนปฏิบัติตามกฎหมายเพื่อความปลอดภัยร่วมกันบนท้องถนน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
อื้อหือ ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่ม อร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
สนับสนุนโดย น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
คุณผู้ชมคะรับชมทันข่าวได้อีกครั้งเวลา สิบนาฬิกาในช่วงนี้สวัสดีค่ะ